ทุ่งรักพาดบอลพอดียังไม่ได้ฟังเลยผมก็ยังไม่ได้ร้องเหมือนกัน พาดบอลคนดีร้องไงลืม ใครร้องแทนหนูคนหนึ่ง สาวสุพรรณสาวสุพรรณเหรอ สาวสุพรรณอะไรอีกแล้ว สาวสุพรรณมาโชว์ของหน่อยสิ นี่เชื่อขนมกินได้เนี่ยคนสุพรรณเนี่ย ร้องเพลง ความลับไม่มีแล้วเมื่อวานเราเปิดเผยไปแล้ว เดินข้ามเดินหงายด้วย เรามามองกันสองคน ดูโน่นแน่ดวง จันทร์
มองอะไรที่ไหน กัน ดูนั่น แน่ดวงเดือน
นี่ไม่ธรรมดา ร้องนี้โอ้โห ร้องนี้สุนารีราชสีมาก็ขนลุกเลยสิ จ้า ไปไม่หมดนี่หาเลยอัน